อะไรที่เป็นจุดหลักสำคัญของความเชื่อของพวกเรา อะไรคือเป็นหัวใจ อะไรคือเป็นหลักข้อเชื่อหลัก คิดอะไรไม่ออกนึกถึงพระเยซูที่ไม้กางเขน
ความรัก
ทำไมพระเยซูจึงต้องมา
ความรัก
ตายบนไม้กางเขน เพราะว่าพระเยซูหรือพระบิดามีแผนการยังไงกับเราครับ ที่พระเยซูทำอย่างนั้นเพื่ออะไรครับอาไถ่บาปเราเพื่ออะไรครับอารอดใช่แล้วครับ ยังไงต่อครับ ยังไม่ใช่หัวใจหลักนะ ครั้งแรกคืออะไรฮะ น้ำท่วมโลกใช่ไหมมีการล้างเพื่ออะไรครับ พระเจ้าสร้างมนุษย์คู่แรกคืออาดัมเอวา หลังจากที่อาดัมเอวาทำบาปก็ถูกไล่ออกจากสวนเอเดน ความสัมพันธ์ของระหว่างอาดัมและเอวาก็ห่างจากพระเจ้าไปใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะแล้วทั้งหมดทั้งปวงแผนการของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ทุกคนบนโลก เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระบุตรนั้น
จะไม่พินาศ
จะไม่พินาศมีชีวิตนิรันดร์มีชีวิตนิรันดร์ที่ไหน
ที่พระเจ้า
กับพระเจ้า ก็คือแผนการของพระเจ้าคืออะไรฮะ เราได้ชีวิตนิรันดร์พระเจ้าต้องการให้เรามีชีวิตนิรันดร์เพื่ออะไร มีชีวิตนิรันดร์แล้วเราอยู่เฉยๆบนโลกนี้เหรอ เรามีชีวิตนิรันดร์แล้วเราจะไปไหนอ่ะ เราอยู่บนโลกเหรอ เราอยู่บ้านเราเหรอ ก็คือเรากลับไปที่บ้านของเราบนสวรรค์ ในหัวใจของพระบิดาจะช่วยเราเพื่อให้เรากลับบ้าน ให้เรากลับบ้าน ก็มนุษย์เรามีบาป จึงทำให้ห่างออกจากพระเจ้า พระเจ้าก็เข้ามาเคลียร์บาปตรงนี้เพื่อให้เราใกล้ชิดกับพระเจ้า กลับไปมีความสัมพันธ์อย่างเดิมที่พระเจ้าสร้างเรามา หัวใจของพระบิดาคือนำมนุษย์ทุกคนกลับบ้าน กลับไปอยู่กับพระองค์ บาปมันกั้นอยู่แล้วก็ส่งพระเยซูคริสต์มาเคลียร์บาปให้ไง